สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับประโยค Do Until Loop กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาเปิดโปรแกรม Visual Basic ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปที่ New Project ค่ะ แล้วเลือก Windows Application ก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ที่ Name ว่า Do Until Loop ค่ะ แล้วก็คลิกที่โอเคค่ะ แล้วเราก็ปรับฟอร์มตามขนาดที่ต้องการนะคะ แล้วก็ออกแบบฟอร์มโดยไปที่ Toolbox ค่ะ เลือก Label สอง Label ค่ะ Text Box สอง Text Box ค่ะ List Box หนึ่ง List Box ค่ะ Button หนึ่ง Button ค่ะ จากนั้นให้ทำการจัดรูปแบบฟอร์ม แล้วเปลี่ยนชื่อ Label หนึ่ง ที่ Property จากนั้นให้ทำการจัดรูปแบบฟอร์ม แล้วเปลี่ยนชื่อ Label หนึ่ง ที่ Property Text เป็นแม่สูตรคูณค่ะ เปลี่ยนชื่อ Label สอง ที่ Property Text เป็นวนรอบค่ะ เปลี่ยน Button เป็นคำนวณค่ะ จากนั้นให้ทำการเขียนโค้ดคำสั่งโดยดับเบิลคลิกที่ Button โดยทำการประกาศตัวแปร สาม ตัวค่ะ Dim c an integer ค่ะ Dim and Dim n integer ค่ะ Dim i an integer ค่ะ c เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ n เท่ากับ text box หนึ่ง text ค่ะ I เท่ากับ textbox สอง text ค่ะ listbox หนึ่ง item clear ค่ะ Do until c เท่ากับ i ค่ะ c เท่ากับ c บวกหนึ่งค่ะ listbox หนึ่ง item and วงเล็บเปิดค่ะ n and double quote คูณ double quote and c and double quote เท่ากับ double quote and n คูณ c and vb cr lf วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็ทดสอบโปรแกรมโดยการรันนะคะ แล้วลองใส่ตัวเลขลงในแม่สูตรคูณค่ะ และจำนวนของวนรอบด้วยแล้วคลิกที่คำนวณค่ะ สำหรับ Until Loop ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ